ส,สวัสดีครับนักเรียนก็กลับมาดูใบงานนี้กันนะครับใบงานเรื่องที่1นนะครับทักษะการจัดกระทําและสื่อความหมายข้อมูลอ่าใบงานที่1เนาะวงเล็บ1นะครับนักเรียนดูกันยังเอ่ยเนาะนักเรียนดูกันยังครับอ่าหลายหลายคนน่าจะทําเสร็จแล้วใช่ไหมทีนี้เรามาดูกันว่าทํำยังไงเนาะก็เวลาที่เราเรียนในห้องกันใช่ไหมครับเราเรียนทักษะการจัดกระทําและสื่อความหมายข้อมูล แปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องการนําข้อมูลของเราที่มันมีอยู่เยอะเนี่ยมาจัดกระทําให้มันดูเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นถูกต้องไหมครับทีนี้จะทํายังไงล่ะให้มันง่ายใช่ไหมเราอาจจะมีการใช้อ่าอาจจะเป็นข้อความใช่ไหมอาจจะดูยากหน่อยเป็นอ่ารูปภาพใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นตารางใช่ไหมครับเนาะเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับอย่างจากรูปนะครับจากรูปนักเรียนจะเห็นว่าอันนี้คือแผนที่ประเทศไทยของเราใช่ไหมครับอ่า มีดวงอาทิตย์ใช่ไหมมีจังหวัดแล้วก็มีเวลาใช่ไหมครับมันคืออะไรอ่านภาพนะครับเขาบอกว่าแผนภาพและตารางด้านบนนี้แสดงข้อมูลเวลาที่คนในจังหวัดต่างๆเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นในวันที่22พฤษภาคมพศ2562อ่าโอเคเห็นไหมครับจะมีทั้งเป็นแผนภาพใช่ไหมครับเป็นแผนภาพอันนี้เนาะเป็นแผนภาพแล้วก็แบบนี้คือเป็นตาราง ใช่ไหมครับแผนภาพกับตารางอ่ะเรามาดูข้อที่1กันเลยนะครับโจทย์ถามว่าจากข้อมูลข้างต้นจากข้อมูลข้างต้นมีการนําเสนอข้อมูลเรื่องอะไรจากการนําเสนอจากข้อมูลข้างต้นมีการนําเสนอข้อมูลเรื่องอะไรใครอยากตอบก่อนนักเรียนกดพพสไว้ตอบก่อนเลยก็ได้หรือว่าใครทําเสร็จแล้วก็ฟังเฉลยได้เลยนะครับจากข้อมูลข้างต้นมีการนําเสนอ เรื่องนะเห็นไหมครับเขาก็บอกอยู่ตรงนี้เนาะอ่าครูอเอาไฮไลท์เขียนอีกรอบหนึง่งแสดงข้อมูลเวลาที่คนเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมครับเราก็เอามาเขียนเลยข้อมูลเวลาที่คนในจังหวัดต่างๆ เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นในวันที่เห็นไหมครับเราต้องนำข้อมูลมาเขียนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับในวันที่ยีบสองพฤษภาคม2,562้ยเห็นไหมครับนั่นเลยมองเห็นไหมเอ่ยอ่า จากข้อมูลข้างต้นมีการนําเสนอข้อมูลเรื่องอะไรคยคตอบก็คือข้อมูลเวลาที่คนในจังหวัดต่างๆเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นในวันที่22พฤษภาคมพศ2,562อ๋ออะมาดูที่ข้อที่2กันโจทย์ถามว่าการนําเสนอข้อมูลเวลาที่คนในจังหวัดต่างๆเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นสามารถนําเสนอในรูปแบบใดได้บ้างแบบไหนได้บ้างครับอะดูจากภาพ แบบไหนเอ้ยอ่ะมิกตอบใช่มิกเดี๋ยวอายาอายาตอบว่าอะไรดีอ่ามีการนำเสนอร,รูปแบบครับมีสองรูปแบบใช่ไหมครับนักเรียนอ่ะสีชมพูแล้วกันกเนาะเผื่อจะเห็นชัดขึ้นนะครับหนึ่งก็คือนําเสนอในรูปแบบแผนภาพใช่ไหมครับรูปแบบแรกคือรูปแบบแผนภาพสองแล้วครับรูปแบบไหนเอ่ยอันนี้ วางขวามืออันนี้คือรูปแบบเไรครับเขาเรียกว่ารูปแบบตารางเนาะสองก็คือรูปแบบตารางนะครับรูปแบบตารางโอเคนะครับอ่ะมาดูที่ข้อที่สมกันจากข้อมูลที่แสดงในแผนภาพและในตารางนักเรียนสามารถลงความเห็นได้ว่าอย่างไรไหนดูสิจะลงความเห็นได้ว่ายังไงดีนะ เราดูแล้วเป็นยังไงครับแต่ละจังหวัดดวงอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันไหมเห็นไ,ไหมครับไม่พร้อมกันใช่ไหมครับแต่ละจังหวัดดวงอาทิตย์ขึ้นไม่พร้อมกันอย่างเช่นนครนสวรรค์เป็นตีห้าสแม่ห้องสอนเป็นตี5้าห้าสิบเอ็ไหมครับแต่ละจังหวัดจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นไม่ไม่พร้อมกันใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ลงความเห็นได้ว่าในวันที่ในวันที่ยี พฤษภาคม2 5ง2คนในแต่ละจังหวัดคนในแต่ละจังหวัดเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นไม่พร้อมกันเห็นดวงอาทิตย์ขึ้น ไม่พร right? exactly to ้อมกันเห็นไหมครับเมื่อเรียนทําไมเราถึงต้องระบุด้วยหล่ะว่าเป็นวันที่22ใช่ไหมทําไมเราถึงต้องบุว่าเป็นวันที่22พฤษภาเพราะว่าจากในข้อมูลเขาบอกว่ามันเป็นของวันที่22พฤษภาใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันที่2 3ดวงอาทิตย์อาจจะไม่ได้ขึ้นเวลานี้แล้วก็ได้วันที่24ดวงอาทิตย์อาจจะไม่ได้ขึ้นเวลานี้แล้วก็ได้ใช่ไหมครับมันเป็นข้อมูลวันต่อวันใช่ไหมเพราะนั้นเวลาทําเราก็ต้องระบุให้มันละเอียดเลยใช่ไหมครับ มาดูที่ข้อที่4กันข้อที่4นะครับเขาบอกว่าการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบแผนภาพและตารางนักเรียนคิดว่าการจัดกระทำข้อมูลในรูปแบบใดที่ช่วยให้เปรียบเทียบข้อมูลได้ง่ายว่าจังหวัดใดเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนและหลังเพราะเหตุใดแบบไหนครับแผนภาพหรือตารางที่ทำให้เห็นว่าจังหวัดไหนขึ้นได้ก่อนหลัง แบบไหน,แบบไหนแบบไหนดูชัดกว่า่าแบบตารางใช่ไหมครับแบบตารางแบบตารางเปรียบเทียบได้ง่ายกว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพราะว่าข้อมูลจัดไว้อย่างเป็นระเบียบเพราะว่าข้อมูลจัดไว้ อย่างเป็นระเบียบอยู่ในแถวเดียวกันทำให้มันเป็นนะครับนี่เห็นไหมอยู่ในรูปแบบตารางใช่ไหมครับนักเรียนอันนี้คือตารางพอข้อมูลมันเป็นระเบียบใช่ไหมฝั่งนี้เป็นเรื่องของจังหวดัดฝั่งนี้เป็นเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเพราะนั้น พอมันอยู่ฝั่งเดียวกันมันก็เปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับมันมันก็อ่าพออยู่ในแนวเดียวกันก็คือทําให้ดูเวลาได้ง่ายเนาะทาให้ดูเวลาได้ง่ายทําให้ดูเวลาและเปรียบเทียบข้อมูล ง่ายกว่าเห็นไหมครับข้อมาข้อ5อ่ะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะใครไม่ทันก็กดหยุดสต็อปไว้ก่อนก็ได้นอนแล้วค่อยดูต่อนะครับอ่ามาที่ข้อ5กันโจทถามว่าการนําเสนอข้อมูลในรูปแบบแผนภาพและตารางนะักเรียนคิดว่าแบบไหนที่บอกได้เร็วกว่าการว่าคนภาคใดของประเทศไทยจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้น ก่อนภาคอื่นๆอ,อ่ะทีนี้เขาต้องการถามว่าแบบไหนที่มันจะทําให้เห็นว่าภาคไหนหน้าดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนเลยใช่ไหมถ้าเป็นลนักษณะเนี้ยถ้าเป็นลนักษณะตารางนักเรียนเป็นไงครับอ่ะเราต้องมาดูก่อนใช่ไหมว่าอันไหนขึ้นก่อนอ่ะอย่างเช่นอันนี้แล้วเราเข้ามาพิรารหาอีกทีหนึ่งว่าอุบลราชธานีอุบลราชธานีอยู่ภาคไหนหน้าบางคนจําไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบแผนภาพนะักเรียนนี่เห็นไหมครับอุบลราชธานี ตีห้าครึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าฝั่งนี้คือภาคอะไรครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเนาะที่เราเรียกนั้นแบบไหนทําให้มันได้ดีกว่านักเรียนก็คือแบบแผนภาพนะครับแบบแผนภาพแบบแผนภาพเนื่องจากอะไรครับเนื่องจาก เห็นได้ชัดเจนกว่าว่าแต่ละจังหวัดอยู่ภาคใดอยู่ภาคใดใช่ไหมครับโอเคนะทำให้เราก็เห็นภาพได้ง่ายขึ้นใช่ไหมเห็นภาพได้ง่ายขึ้น ใช่ไหมครับอ่ข้อสุดท้ายถ้านักเรียนมีข้อมูลบางอย่างและต้องการนําเสนอให้ผู้อื่นเข้าใจเนาะต้องการให้คนอื่นเข้าใจแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนักเรียนต้องทําอย่างไรบ้างเนาะต้องการนําเสนอให้คนอื่นเข้าใจแล้วมันก็ดูน่าเชื่อถือแปลว่าอะไรแปลว่าแหล่งข้อมูลของเราต้องน่าเชื่อถือใช่ไหมครับแหล่งข้อมูลน่าเชื่อถือ แล้วก็ยังไงต่อครับแล้วก็เราต้องนำข้อมูลมาจัดก,กระทํานำข้อมูลมาจัดก,กระทําให้เป็นยังไงให้เข้าใจง่ายสะดวกและรวดเร็ว อ่าโอเคนะครับโอเคนะเห็นไหมครับเนี่ยจากภาพเนาะเนี่ยพอเราพอเราเห็นข้อมูลการนําเสนอแบบนี้ใช่ไหมครับเวลาเราสมมุติครูถามว่าจังหวัดใดดวงอาทิตย์ขึ้นเห็นก่อนเลยเห็นดวงอาทิตย์ขึน้นก่อนเลยอ่าเราก็ตอบได้ว่าเป็นอุบลราชธานีจังหวัดใดที่ดวงอาทิตย์เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นช้าที่สุดจังหวัดไหนครับช้าสุดอ่าก็ต้องเป็นกระบี่ใช่ไหมเพราะว่า เห็น6กโมงห้าทีเลยใช่ไหมครับจังหวัดใดเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นถัดจากจังหวัดอุบลราชธานีอย่างเงี้ยเห็นไหมนั่นเองก็สามารถเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบได้ง่ายๆเลยใช่ไหมครับอันนี้คือเรื่องของการาจัดกระทําและสื่อความหมายข้อมูลนะครับผมสนุกคิดวิทย์คุยยอดโอเคครับกลับมาดูกันที่ใบงานอีกหนึ่งใบงานใช่ไหมที่เรามีกันนะครับเรื่อง ทักษะการจัดกระทําและสื่อความหมายข้อมูลใบงานที่2เนาะมีใครอ่านแล้วบ้างครับเรื่องการบ้านของข้าวตูใช่ไหมอ่ะเรามาอ่านพร้อมกันนะครับการบ้านของข้าวตูวันนี้คือการหาข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าพ่อแนะนำให้เข้าตูดูสารคดีจากอินเทอร์เน็ต สารคดีทำให้เข้าตูวรู้ว่าแหล่งพลังงานที่นำมาใช้ผลิตกระแสะไฟฟ้ามีหลายแห่งเข้าตู้เพิ่งรู้ว่านอกจากแสงอาทิตย์จะช่วยในการเจริญเติบโตของพืชและช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆแล้วดวงอาทิตย์ยังสามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้อีกด้วยเข้าตูได้ข้อมูล จากสารคดีมากมายแต่มีความกังวลว่าจะนำข้อมูลเหล่านี้มาสื่อสารให้ครูและเพื่อนๆเข้าใจได้อย่างไรพอจึงแนะนำให้เข้าตูนำข้อมูลที่ได้มาจัดกระทําและสื่อความหมายข้อมูลซึ่งเป็นการนำข้อมูลมาจัดให้อยู่ในรูปให้มาจัดให้อยู่ในรูปแบบที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับ อ่านจบแล้วเนาะเพราะอ่านจบแล้วเรารู้เลยอ่านเราลองมาทําลองมาหาคําตอบกันนะครับลองมาหาคําตอบกันข้อหนึ่งข้อหนึ่งโจทย์ถามว่าข้าวตู่ต้องการอ่าต้องทําการบ้านเรื่องอะไรเรื่องอะไรครับอ่าจากตรงนี้เนาะใช่ไหมครับอันนี้คือโจทย์ที่บอกว่าข้าวตู่ต้องทําการบ้านเรื่องอะไรคุณเปลี e ่ยนสี ír, แล้วกันคุณเปลี่ยนเป็นสีน้าเงินเนาะน้าเงินเข้ม,มๆนะครับข้าวตู่ต้อง หาข้อมูลหาข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า นะครับอ่ะมาข้อ2นักเรียนคิดว่าไฟฟ้ามีประโยชน์ต่อเราหรือไม่อย่างไรไฟฟ้ามีประโยชน์หรือไม่อย่างไรมีไหมครับ่าเห็นไหมบอกว่าอะไรไฟฟ้าใช่ไหมทุกวันนี้เราใช้ไฟฟ้ากันไหมครับใช้ใช่ไหมมีหลอดไฟมีคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือใช่ไหมตู้เย็นอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมครับแปลว่ามีประโยชน์ไหมครับ อ่าเราก็ตอบว่ามีประโยชน์มีประโยชน์ชนคือช่วยให้เราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ต่าต่าได้อ่าโอเคนะครับถูกไหมเอ่ยถูกไหมข้อนี้ถูกไ,ไหมครับอ่าโอเคอ่ะมาดูข้อสามกันข้อสามเข้าตูได้ข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งผลิตไฟฟ้าอย่างไรบ้างได้เข้ตาตู้ได้ได้ข้อมูลยังไงมาบ้างครับอ่าเขาบอกว่าแหล่งพลังงาน แหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้าที่ใช้ผลิตไฟฟ้ามีหลายแห่งและสามารถใช้แสงอาทิตย์ ในการผลิตไฟฟ้าได้ด้วยอโอเคนะครับอะมาดูที่ข้อที่4กันนักเรียนคิดว่านอกจากไฟฟ้าจะผลิตจากพลังงานแสงอาทิตย์ไฟฟ้ายังผลิตได้จากแหล่งพลังงานอะไรอีกอันนี้คิดว่าอะไรรู้ไหมเคยรู้ไหมครับเคยได้ยินว่า กังหันกังหันลมไหมกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าหรือกังหันน้ําผลิตกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับเนาะนอกจากแสงอาทิตย์นะครับก็ยังได้มาจากอะไรครับนะ้ำเนาะน้ําลมใช่ไหมครับหรือว่าชีวมวลเนาะพลังงานชีวมวลก็คือมาจากการเผาขยะใช่ไหมแล้วก็เกิดควันแล้วก็เอาไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ใช่ไหมครับข้อห้าข้อห้า เข้าตูค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้าจากที่ใดค้นหาจากไหนครับค้นหาจากไหนค้นหาจากนี่ใช่ไหมครับเขาดูจากอันนี้สารคดีจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับสารคดีจากอินเทอร์เน็ต อ่าโอเคนะครับข้อ6แล้วครับข้อ6นักเรียนเคยสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหรือไม่ถ้าเคยนักเรียนสืบค้นเรื่องอะไรบ้างเคยไหมครับเคยอยู่แล้วใช่ไหมพวกเราอะ่ะเก่งกันอยู่แล้วเพราะครูเชื่อว่าทุกคนเคยใช่ไหมเคยสืบค้นเรื่องอเรื่องอะไรนักเรียนก็สามารถใส่มาได้เลยนะเพราะว่า พราะว่าแต่ละคนก็เคยสืบค้นข้อมูลแบบไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมบางคนบอกว่า,าผมผมเซิร์ชดูวิธีการเลี้ยงสุนัขครับหนูเซิร์ชดูวิธีการาปลูกต้นไม้ค่ะหรือว่าเซิร์ชวิธีการเ,าเล่นกีฬาครับอะไรเงรี้ยใช่ไหมแต่ละคนก็จะสืบค้นข้อมูลไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะนั้นก็ใส่มาว่าถ้าเคยเคยสืบค้นเรื่องอะไรหรือถ้าไม่เคยก็เขียนว่าไม่เคยใช่ไหมครับอ่ะข้อเจ็ด การสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เนต็ตของนักเรียนพบปัญหาอะไรบ้างมีปัญหาไหมครับที่นัืงเรียนเคยทำอ่าเช่นอะไรอ่าอันนี้อันนี้ใครจะตอบยังไงก็ได้นะครับข้อเจ็ดครูเว้นไว้เลยว่าเพราะว่ามันมันอ่ามันตอบได้หลายคำตอบใช่ไหมปัญหาที่พบเช่นอ่าอาจจะได้แหล่งข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือหรือว่าอินเทอร์เนต็ตอาจจะไม่แรงพอเลยทําให้เสิร์ชหาข้อมูลได้ช้าหรือว่ามีข้อมูลเยอะมากเลยทําให้เรา ไม่รู้ว่าจะเลือกเชื่อถือข้อมูลไหนดีใช่ไหมครับอ่ะอันนี้ก็คือว่าเป็นปัญหาใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของตัวเองเนะาะเดี๋ยวครูจะเอามาตรวจดูนะครับทีนี้มาดูข้อ8ครับเพราะเหตุใดเข้าตูจึงกังวลเกี่ยวกับข้อมูลที่สืบคนได้เพราะอะไรครับเพราะว่าอะไรอ่ะไหน,นลองมาดูซิเพราะว่าที่เข้าตูกังวลเนาะข้าตูบอกว่า ข้อมูลใช่ไหมครับข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งพลังงานข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้ามีมากมาย มีมากมายใช่ไหมพอมันมีข้อมูลมากมายเขาก็เลยแบบไปปรึกษาพ่อใช่ไหมพ่อก็แนะนําว่าให้ไปทำเลยครับไปไปจัดกระทําให้มันเหมาะสมใช่ไหมให้ดูเข้าใจง่ายใช่ไหมครับอ่ะตรงกับคําถามข้อ9พอดีเลยไหมเนี่ยใครแนะนําวิธีแก้ปัญหาในการสื่อสารข้อมูลที่สืบค้นได้แก่เข้าตู่ใช่ไหมครับใครเป็นคนแนะนําครับใครเป็นคนแนะนำ่าคุณพ่อใช่ไหมครับพ่อ ข้อแนะนำแนะนำว่ายังไงครับแนะนำว่าพ้อแนะนำใหนำน้นำข้อมูลมาจัดกระทำเสียก่อนนำข้อมูลมาจัดกระทำเสียก่อนเนาะก็คือก่อนเราจะเอาไปอธิบายให้คนอื่นเนี่ยเนาะข้อมูลมันเยอะมากเลยอ่ะโอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทำยังไงคนอื่นเขาจะง่ายๆแล้วก็อาจจะมาะทําเป็นแผนภาพทําเป็นตารางทำเป็นแผนภูมิอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหมครับให้คนแบบเข้าใจได้ง่ายๆใช่ไหมครับสุดท้ายสุดท้ายคําแนะนําของพ่อน่าจะมีประโยชน์ต่อข้าตูอย่างไรใช่ไหมครับมียังไงครับก็คือทําให้ข้าตูเนี่ยสามารถจัดกระทําข้อมูลที่มีอยู่มากมายเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบที่สื่อสารได้ไดง่ายใช่ไหมครับ ทำให้ข้าตูนนำข้อมูลมาจับก,กระทำให้สื่อสารง่ายและชัดเจนอ่า Okay. นะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะสนุกคิดวิทยายอดอ่ะเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนป .3 ใบงานของเราทั้งสองใบเมื่อกี้เป็นงไงถูกเยอะไหมครับอ่ะครูยเชื่อว่าหลายคนได้ถูกเยอะเนาะเพราะว่าใบงานก็ไม่ค่อยยากเนาะแต่ถ้าถ้าใครยังรู้สึกว่าเอ้ยทำไม่ได้ก็ลองฟังซ้ำอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ลองตรวจคำตอบดูว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับของเราถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกก็ แก้ไขให้ถูกต้องนะครับแล้วเจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับสนุกคิดวิทยอด